คือตอนแรกอะเข้ามามันมันจะเด้งคือมันจะเด้งเข้ามาแบบให้เรากดเข้าไปดูไอ้นี่เลยแบบคอนเสิร์ตอะแบบเฮ้ยปีปีนี้ก็มีคอนเสิร์ตอย่างนั้นเหรอโอเคมา เริ่มดูกันโหปีนี้ก็มีคอนเสิร์ตอะครับ โอ้โห เดโดเคียน่าเหรอ เฮ้โบเนียโบเนียหรือโบนี่ พี่เมย์โอ้โหพี่เมย์หรือเซอร์เวอร์วะเนี่ยเซเวอร์ โอ้โห อยู่ๆก็โค้งมาว่าจะมีคอนเสิร์ต โอ้ my god โอ้ ยี่สิบเจ็ดสิงหา โอ้ my god มีคอนเสิร์ตให้ดูอีกแล้วในเกมรู้สึกว่าจะมีแบบที่เปลี่ยนไปคือมี <laughs> มีโทรศัพท์ มาเป็นรูปหน้าเอวแล้วก็เฮ้ย สิ่งที่เพิ่มมาที่ผมเห็นเนี่ยมันมีอะไรวะทำนอง ทำนองฝันอันอันอะไรวะน่าจะเขียนไม่หมดเข้าคลิกเข้าไปดู อ๋อ เฮ้ยอ๋อคือ โอเคผมเข้าใจแล้วคือคลิกอันเนี้ยคลิกไปเสร็จปุ๊บมันน่าจะหน้ามันน่าจะไปหน้าคอนเสิร์ตเลย เนี่ยตรงนี้ คอนเสิร์ตเอ่ออาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาครับ ส่วนหน้ากิจกรรมโห <coughs> อันนี้ดูไปแล้วดูตัวอย่าง วันที่หนึ่งอันนี้เขาดาวเลยปะเนี่ยวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดวัน เขาดาวดูคอนเสิร์ตโอ้โห นี่อะไรเนี่ยจัดเวที โดเรมีฟาซอน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเมื่อเช้าตอนผมเข้าเกมมาตอนตีห้าไม่มีเลยเนี่ยไม่มามีอะไรอย่างนี้เนี่ยโอเค เอาพี่เมย์ก่อนเป็นเป็น center นะ เราอยากช่วย เราอยากจะช่วยคุณสาวน้อยแสนน่ารักและอบอุ่นขอต้อนรับสู่เวทีแห่งความฝัน แสนวิเศษ มาสร้างความทรงจำงดงามไปด้วยกันนะ โอ้โหรับตัวโน้ต โอ้ อะไรครับเนี่ยอยู่ก็มี <laughs> อะไรงอกมาแบบ วัดเฮ้ย เอลี่กำลัง กำลังอ่านเลย ที่แห่งนี้ ร้านขายแผ่นเสียงงั้นเหรอ โห นี่ร้านขายแผ่นเสียงเหรอเนี่ย เช็ดเค เย็ดเคคุณสังเกตดูแถวๆนี้ <laughs> คุณคุณทั้งนั้นเลยเพลงแต่ละเพลงเนี่ย ทำมาเสียงกันเอาแจกจ่ายทุกคนเลย แผ่นเสียงที่คุณสร้างขึ้น จะพิมพ์ไว้บนตั๋วคอนเสิร์ตอ๋อ ตัวฉันในร่างโตอยากจะให้แผ่นเสียงนี้มอบความสุขแก่ผู้ที่รับชมมัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ความรักลงไปเยอะๆเลยนะ ดีละ เอาคุณ ดี ดูเหมือนคุณจะพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้น มาลองฟังเพลงที่ฉัน ในร่างโตเลือก เชโต
なくなった記
โอ
憶の真実、蝕まれた体の奥、
้ โอ้โห เพลง
懐かしい声が聞こえるの。最後の歌、激しく身を抱きしめ。
อุ้ย
Blooms like a flower
วู้
far away or by the road.
เฮียเลือกไม่ถูกเลย เอาเพลงไหนดีวะ คุณผู้ชมจะเลือกเพลงไหนครับ
Every night brings a dream, but the day
วู้
relentlessly
อุ้ย
keeps me away.
หูแต่ละเพลงนี่แบบ คุณภาพทั้งนั้นเลยอ่ะ
Tragics out one more rage.
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ วู้ มันเลือกได้ทั้งหมดเลยไหมอ่ะ <laughs>
Breaking out of shades from the past. A shoulder for the past,
โอ้โห มูนฮาโล
the cries in prison for so long. A pair of wings for me at this moment to soar above this world.
ผมเลือกไม่ถูกเลยว่ะคุณผู้ชม ผมเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เชื่อผมชอบทุกเพลงเลยอ่ะ ให้ผมเลือกเหรอ ผมอยาก อืม Starfall Starfall เอาแม่งแม่งเอาตรงนะแม่ง เพลงเพลงของฮงไกแม่งดีทุกเพลงอะผมจะเลือกเพลง <laughs> เอางี้ผม เลือก เลือกดีนะโอ้โห
Every night brings a dream, but the day relentlessly keeps me away. All the rest will be torn up.
เอางี้ ผมว่าผม เลือกเพลงนี้แล้วกัน เพลงของประกอบออสตวย แต่เพื่อเข้าสู่แผ่นเสียง บันทึกแล้วแชร์ โอเค โอ้ มันเลือกหน้าปกเลยด้วยอ่ะโอ้โห โห อุ้ยซีน ผมอุ้ยอันนี้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยผมว่าอันนี้ดีกว่าเจ็ดเคมี code number ความเชื่อแรกของโลกถูกจับจับด้วยจอมวายร้ายเจ็ดเค ทำไมมันเท่เอาอ่ะโอ้โห <coughs> มันมีแต่งแบบหน้าอัลบั้มด้วยเหรอวะ โหแล้วแบบการจัดแบบ ดูดิคุณสังเกตดูดิ อ่าอัลบั้มแต่ละอันเนี่ยเขาแบบเขาจัดวาง compose ไปแล้วคือแบบดูดิ โอ้โหสวยมากอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเอาอันไหนดีวะ อันนี้มันดูแบบ มันดูอันนี้ไปดูฟุ้งฟิ้งไปเอาไหนดีวะผมเอาอันนี้แล้วกันอันนี้ภาพสวยสุดแล้ว บันทึกและแชร์ โอเค ตั๋วคอนเสิร์ตโฮย <laughs> อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน <laughs> มันใช้จริงหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไอ้เคให้ตั๋วอย่างนี้เหรอฟ้าโห กิจกรรมอะไรเนี่ยแม่ง มาโห โห คุณ <coughs> มีสี่ตั๋วใช่ไหม โอ้ย ผมลงผมลงอะไรดีวะไอ้เหี้ยแม่งมีมีคนลง figure ไปต้องเท่าไหร่นะเนี่ยมีคนลง figure ไปสองหมื่นเจ็ด <laughs> คงจะได้เหรอ เอา อ่ะผมลงไปอย่างละอันเลยอะ ส่วน โอ้โหอันเนี้ยอันนี้คนลงลงน้อยมีสิทธิ์ได้เยอะแต่แบบผมว่ายังไงไม่ได้อะเราทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวฮะ <laughs> เนี่ยเอาเป็นว่าวันเสาร์นี้วันเสาร์นี้น่าจะมีช่องแบบว่าอื่นๆอย่างพี่บอลน่าจะไลฟ์ลองไปดูก็ได้แบบดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะเดี๋ยวผมก็ไปดูน่าจะดูถ้าพี่บอลไลฟ์ก็ไปดูช่องพี่บอลนะหรือคนอื่นไลฟ์ก็ผมจะไปดู <laughs> ผมคง ไม่ได้มาไลฟ์นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันแล้วกันทุกคนเตรียมตัวดูกันได้เลยอาทิตย์หน้าโอ้แล้วคุณสังเกตดูดิดูคุณดูสั่งความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมไอคอนวาคิเลียไม่เหมือนเดิมแล้ว เนี่ยเนี่ยดูดิเป็นรูปไอดนตรีเฮ้ยแม่งโคตรชอบอ่ะข้างในมีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มีโอเคแม่งแบบเดี๋ยวมาดูนี่แหละวันเสาร์โอเคไปละบาย